ฝึกอบรมอาชีพทำเปลญวนสร้างรายได้ค่ะ ที่ศาลากลางหมู่บ้านหนองบัว หมู่ สี่ ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้สูงอายุจำนวนกว่า สามสิบ คน เข้ารับการอบรมสร้างอาชีพการทำเปลญวน เพื่อไว้ใช้เองและสร้างรายได้ โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมครั้งนี้ ร่วมด้วยนางสาววลัยลักษณ์มูลมีรัตน์ นักวิชาการการพัฒนาชุมชนปราณบุรี ดร.ศิริกรหน่อทิม ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองบัว ให้การประสานงานโดยเชิญปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความชำนาญด้านการทำเปลญวนมาให้ความรู้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ดร.ศิริกรหน่อทิม ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองบัวกล่าวว่า วันนี้ได้รวมกลุ่มสตรีฝึกอบรมอาชีพการทำเปถัก เพื่อที่จะนำไปส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้ การอบรมครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันดรศิริกรหน่อทีมนะคะ เป็นประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองบัวหมู่สี่ตำบลปากน้ำปานนะคะ วันนี้นะคะได้จัดกิจกรรมนะคะ การทำฝึกอาชีพ การทำเปถักนะคะ ก็ ก็ได้รวมกลุ่มของกลุ่มสตรีทั้งหมด สามสิบ คนนะคะ วันนี้ก็มีการฝึกอบรมเริ่มตั้งแต่การขึ้นโครงเปนะคะ แล้วก็ทำเปทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งเสริมอาชีพนะคะ ก็อาจจะมีการเอาไปเพื่อการพักผ่อนแล้วก็ทำขายนะคะในชุมชนนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะกลุ่มที่มาทำการฝึกอบรมครั้งนี้นะคะ ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ จากชาวบ้านนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะ ก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็คาดว่า กลุ่มสตรีของเรานะคะ ก็สามารถเอาวิชาความรู้ที่ได้ในครั้งนี้นะคะ เอาไปต่อยอดทำเปถักเพื่อไปสร้างอาชีพได้ค่ะ
นางสาววลัยลักษณ์มูลมีรัตน์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนกล่าวว่า กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนับสนุนโครงการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพสตรี ด้านการประกอบอาชีพบ้านหนองบัว ซึ่งทำกิจกรรมการถักเปญวน วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมของโครงการนี้ เพื่อเสริมการรวมกลุ่มการมีส่วนร่วมของสตรี ส่งเสริมการฝึกอาชีพการทำเป เพื่อให้มีทักษะมีฝีมือเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะต่อยอดเป็นการสร้างรายได้หรือลดรายจ่ายในครัวเรือน
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จาก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสนับสนุนโครงการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพสตรีด้านการประกอบอาชีพบ้านหนองบัวนะคะซึ่งเราจะทำกิจกรรมเรื่องของการถักเปลยวนนะคะซึ่งวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมของโครงการนี้ก็คือว่าเราส่งเสริมนะคะส่งเสริมการ รวมกลุ่มการมีส่วนร่วมของสตรีนะคะอันที่สองก็คือเราส่งเสริมการฝึกอาชีพนะคะ การทำเปลเพื่อให้มีทักษะมีฝีมือเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดให้ เป็นการสร้างรายได้หรือลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้นะคะก็คือสตรีบ้านหนองบัวนะคะสามารถฝึกการทำเปลยวนเป็นนะคะอันที่สองก็คือ เกิดการลดรายจ่ายหรือการเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนเมื่อต่อยอดเป็นอาชีพนะคะอันที่สามนะคะก็คือว่าเมื่อเกิดกิจกรรมร่วมกันนะคะเกิดการรวมกลุ่มสตรีนะคะก็ส่งเสริมให้สตรีมีความเข้มแข็งนะคะมีการ ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจแล้วก็เกื้อกูลกันในชุมชนค่ะ
ปกติรับจ้างทั่วไปอะค่ะ
นางสาวจินตนาเย็นใสกล่าวว่าปกติรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ทำงานไม่ไหว ค่ะ
และเห็นว่ามีการอบรมฝึกอาชีพถักเปลญวน จึงสนใจเข้าอบรมเพื่อที่จะได้มีความรู้และพัฒนาตัวเอง อีกทั้งเพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งการถักเปลญวนเราสามารถทำได้หลังจากเลิกงาน
ปกติรับจ้างทั่วไปอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานไม่ไหว
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีการมาอบรม
ทีนี้ก็มีงานมีมีการฝึกอบรมทีเนี้ย
อืม
หนูก็ได้มาฝึกอบรมอะค่ะ
อืมแล้วเรามาอบรมแล้วรู้สึกยังไงบ้างดีไหมดียังไงครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ จะได้มีความรู้
อืม
จะได้มีความรู้แล้วไปพัฒนา เพราะแล้วยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เราก็จะยิ่งหารายได้เสริม
อืม
เช่นเย็นๆเนี้ย เราไม่มีอะไรทำเลิกจากงานมา เราก็มานั่งทำได้ ค่ะ
สามารถนำไปใช้เองหรือไปจำหน่ายได้
สามารถใช้เองได้แล้วก็ทำจำหน่าย
อืม
ค่ะ
คิดว่าโครงการนี้ดีไหม
ดีค่ะ
ดีไงครับพี่
ค่ะ ดีก็คือว่า เอ่อเพิ่มรายได้ให้กับเรา
อืม
เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
อืม
อืม แล้วราคาก็ไม่แพง
อืม
ค่ะ วัสดุก็ยังพอหาได้ แล้วถ้าเกิดเศษผ้าเราไม่มี หาซื้อเชือกยาก
อืม
เราสามารถใช้เชือก หรือว่าเศษผ้าจากเหลือใช้เนี่ย เอามาต่อกันได้ค่ะ